สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆทุกคน วันนี้แม่ตาลก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำที่ ที่บ้านแม่ตาลนะคะ ตอนนี้ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชฝนตกหลายวันติดแล้วนะคะ ในคลองในสวนบ้านแม่ตาลก็เรียบร้อยค่ะ ท่วมค่ะพี่น้อง ล้นมาแล้วค่ะ ท่วมเรียบร้อยแล้ว ตกหลายวันค่ะ ตกติดต่อกันหลายวัน น้ำ ล้นแล้วค่ะ ตรงคลองนู้นล้นแล้ว จังหวัดทุ่งสง เอ้ย จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งสง ท่วมแล้วค่ะพี่น้อง คลองบ้านแม่ตาล เนี่ย ท่วมแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ตกทั้งคืน ตกมันทั้งคืนเลย ตาลอัปเดตมาอัปเดตให้ พี่ๆเพื่อนๆดู ท่วมแล้วพี่น้อง ท่วมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงคอกเต่ากันเนาะ ถ้าถ้าคอกเต่าท่วมต้องเอาน้องขึ้นข้างบนแล้วค่ะ ต้องเอาไว้เอามาไว้บนบ้านก่อน เดี๋ยว น้องจะไม่สบาย น้อง ท่วมแล้วจ้า เดี๋ยวไปดูคอกเต่ากันดีกว่าเนาะ น้ำตรงคอกเต่าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยท่วม แต่ถ้าท่วมอีกแม่ตาลก็ต้องย้ายน้อง แต่พอดีข้างบนนี้ ไม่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 ยังไม่ท่วมนะคะ เพราะว่าแม่ตาลเอาทราย ซื้อทรายมาถมให้เขาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าท่วม เหมือนสองสามปีที่แล้วต้องย้าย ย้ายขึ้นข้างบน ย้ายขึ้นบนบ้าน เอาไปไว้ข้างบนบ้าน บ้านบ้านค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะ ตก ตกไม่หยุดเลย น้ำมาก น้ำมาก ตอนนี้น้ำ น้ำมาก ตกทั้งคืน ตกหลายวันติดต่อกัน ตกไม่หยุดเลยค่ะ น้ำท่วม ท่วมหนักมาก เดี๋ยวพาไปดูที่บ่อปลา แม่ตาลพาไปดูที่บ่อปลานะคะ ท่าก็กลัว ท่าก็เยอะมากพี่น้อง ท่วมหมดละ ท่วม บ่อปลาก็ปริ่มแล้ว ใกล้แล้วบ่อปลา ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นล้นแล้วค่ะ ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งบ่อ ขอบ่อฝั่งนู้นล้นละ ล้นละ ฝั่งนี้ก็เริ่มนิดหน่อยละ เริ่มจะปริ่มแล้ว เดี๋ยวแม่ตาลจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ แม่ตาลขอหลบฝนก่อน ฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะ